โสดาบันคือผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพานครั้งแรก ละสังโยชน์เบื้องต่ำได้สามประการ หนึ่ง. สักกายทิฏฐิ คือเห็นแจ้งด้วยจิตที่รู้ตื่นว่า กายใจไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เป็นแค่ปรากฏการณ์เกิดดับ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน เห็นรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นไตรลักษณ์ ไม่ใช่คิดเอา แต่เห็นจริงตรงหน้า จิตจึงคลายยึดถือตัวตน สอง. วิจิกิจฉา คือหมดสงสัยในพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เพราะปฏิบัติจนเห็นความจริงของไตรลักษณ์ด้วยตัวเอง เกิดความเชื่อมั่นไม่คลอนแคลน สาม. ศีลัพพตปรามาส คือไม่ยึดติดในศีลหรือพิธีกรรมว่าเป็นแก่นแท้แห่งการพ้นทุกข์ แต่รู้ว่าศีลเป็นแค่ฐานให้จิตเกิดปัญญา รักษาศีลได้อย่างธรรมชาติเมื่อเห็นโทษ เมื่อจิตเห็นสภาวะธรรมเป็นไตรลักษณ์ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างชัดเจน ปัญญาจะถอนความเห็นผิดตัวตนออกไป จิตจะไม่ตกต่ำอีก นิพพานเป็นที่หมายแน่นอนภายในเจ็ดชาติ ถ้าคุณชอบเรียนรู้เรื่องแบบนี้ กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะครับ